สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
รัฐบาลจะประมาทไม่ได้นะครับกับคำเตือนของดร.คณิต ณ นครซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายคปก.ที่บอกว่าพระราชบัญญัติที่ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน2ล้านล้านบาทนั้นอาจจะขัดรัฐธรรมนูญนะครับ ได้ไม่คุ้มเสีย และความเสี่ยงนั้นอาจจะทำให้รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์มีปัญหา สอดแทรกไปจากที่ มีการตั้งคำถามว่าการกู้เงิน 3.5 แสนล้านเพื่อมาทำโครงการน้ำนั้นถูกต้อง หรือไม่ศาลปกครองตัดสินแล้วครับว่ายังต้องให้ประชาชนได้แสดงความคิดเห็น เสียก่อนแล้วจึงจะเดินหน้าได้ กรณี2ล้านล้านบาทนี้ก็จะเข้าข่ายเดียวกันหรือไม่ เพราะว่าดร.คณิตบอกว่ารัฐธรรมนูญมาตรา 169 เนี่ยบอกชัดเจนครับว่าการจ่ายเงินแผ่นดินจะกระทำได้เฉพาะที่ได้รับอนุญาตเป็นกฎหมาย 4 ฉบับเท่านั้นครับ คือกฎหมายว่าด้วยงบประมาณรายจ่าย 1 กฎหมายว่าด้วยวิธีการงบประมาณ 1 กฎหมายเกี่ยวกับการโอนงบประมาณ 1 และกฎหมายว่าด้วยการคลัง การตราเป็นพระราชบัญญัตินอกเหนือจากวิธีการที่กำหนดนั้นจึงอาจจะขัดรัฐธรรมนูญได้ เรื่องนี้ถึงแม้ว่า กระทรวงการคลังหรือว่านายกรัฐมนตรีเองมั่นใจว่าทำถูกต้องแล้วแต่ความเสี่ยงนี้จะทำให้ โครงการใหญ่ว่าด้วยโครงสร้างพื้นฐานนี่ เข้าไปในกับดักของปัญหากฎหมายได้ที่ปรึกษากฎหมายจะมีกี่คนก็ตามรัฐบาลต้องกลับไปทบทวนครับเพราะว่าคำเตือนนั้นมาจากดร.คณิต ณ นครซึ่งครั้งหนึ่งรัฐบาลชุดนี้เคยให้ความไว้วางใจดูแลเรื่องการปรองดอง ถึงแม้วันนี้ปรองดองยังไม่สำเร็จแต่อย่างน้อยที่สุด ท่านเป็นหนึ่งใน ยอดนักกฎหมายไทย เสียงเตือนอย่างนี้สะท้อนไปถึงหลายวงการ รัฐบาลต้องรีบดูและป้องกันไม่ให้เกิดวิกฤตว่าด้วยกฎหมายการใช้เงินอีกครั้งหนึ่งครับ
สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม